อ่าพบพอกันอีกยามเช้าๆครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วท่อใหม่ครับ ท่อสูตรที่ตามหากันหลายๆคนนะครับแบบไอ้หนุ่มเวทแดงนะครับผมเวลาเดินเบาจะมีเสียงหวีด มีเสียงลูกหวีดปิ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 ดนะครับ แล้วพอเขาอัดดินออกมันจะมีเสียงข่วงนะครับผม เสียงข่วงที่เป็นเสน่ห์ของสไตล์รถไถฟอร์ดนะครับ นี่ครับข้อทอมันข้อของงอนที่เป็นจอมๆหัวมันไหวนะครับเป็นแบบของหกสี่ศูนย์เสียตุ๋ยได้ก่อนแล้วก็ของไอ้หนุ่มเวทแดงนะครับที่มี แถวบ้าน ที่มีสองคันเนี่ยครับมีท่อสูตรแบบนี้นอกกันก็มีแต่ท่อตลาดนะครับถ้าผมเห็นมา หายากพี่น้องตัวนี้ได้มาแต่กับอ้ายซ่าอยู่เชียงใหม่นะครับผมเพิ่นส่งมาให้ เพิ่นเอาน้ำผมเก้าร้อยครับ ค่าส่งก็สามสี่ร้อยครับมันไกล นี่ครับมาแล้วผมก็มา เฮ็ดสีขึ้นมาแล้วก็มาคัดนะครับคัดคอมันครับมันจะเป็นเลสนะครับคอตัวนี้ เลสนะครับ หลังจากเขาอัพสปริงแล้ว ก็ได้ท่อใหม่มาอีกนะครับ มื้อนี้ก็หน้างานก็บ่มีนะครับบ่มีหยังหลายก็สิไปเกตทางเอามันให้เพิ่นนะครับเกตทางให้มันผมนี่แหละ เกตเพื่อให้รถยกเข้ายกง่ายนะครับกับ ถอยรถหกล้อเข้าไปค้นได้นะครับ แล้วก็ รถ เอ็ม เก้าห้า เฮาสร้างเรียบก็เอาไปขุดมันให้เพิ่น อยู่อีกหนึ่งบ้านนะครับไปไปยกให้เพิ่นได้พี่กายพี่น้องรถหน่อยเขาบ่ขุดให้บ้านนี้ เขาเอารถใหญ่ ผมเอารถใหญ่ยกเนาะเขาก็เลยให้เอารถใหญ่ไปขุดนะครับ เดี๋ยวเราสิท่าฟังเสียงกันเมืองครับ สิเป็นแบบใดนะครับ ไปท่าฟังเสียงกันเมืองนะครับ ใส่ก่อนพี่น้อง นี่ครับทรงมันสิเป็นบ่คือหมู่หรอกครับทรงท่อแบบนี้ มันจะเป็น จังไดดอกพี่น้องเบาบ่ถือเป็นเงาะข้ององอจักหน่อยนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับท่อรถฟอร์ดก็มีหยังหลายนะครับ ประกับก็ซื้อใส่ไม้พี่น้องร้อยยี่สิบตัวเก่าเกียวมันหลุดครับ ถอดออกถอดเข้าดูหลาย โอ้โห สวยล่ะ ไปเฮ็ดทางสวนมันให้เพิ่นก่อนพี่น้อง ทางขวดมัน ฟังเสียงกันมั้งครับ เป็นจังได เขาทาบ่ผ่านบ่ สร้างนพรเพิ่นก็จัดเป็นแบบสเต็ปเดินหอบไปให้นะครับ มีเสียงลูกหวีดพร้อมพี่น้อง ไปกันครับ เอามาหอดจอดถึงไฮมันครับถ่ารถยกมาอยู่เพิ่นไปกรีดยางอยู่มื้อนี้มาสวยแน่ว่าซั่น ครับพนักงานเพิ่นก็พากัน ตัด ฝักหัวอยู่พุ่นครับ เดี๋ยวสิให้จ่าเอกถ่ายให้ครับผมสิไปกรีดทางถ่ารถยกเขาอ่ะ
ต้องวิ่งขาล่องนะ หมายว่าเขาไปส่งของโน่นแล้วก็เอานอกเว้ยกลับมา
ครับ เอาแบบเคสประตูอ่ะ
แม่นแม่นะครับต้องเฮ็ดแนวนั้น เขาจึงจะไป
ท่อใหม่ท่อใหม่
ต้องหารถที่ดูดแล้วก็
ใส่ไรกว่าเดิม
เขาได้ถึงไปเด็ดเด็ด
เดี๋ยว อยู่สวนมันนี่บ่